獲物を捕らえ。うん、凍らせてやろう。
エルラッテよ。やあ、自分たちで守ってみせるわ。私も手伝うわ。
สำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูก ปลอดภัย ผมก็แนะนำนี่เลยครับ เรือจีโร่ครับ เพื่อนๆที่สนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าไปสอบถามราคาก่อนเติมได้เลยนะครับ เพราะราคาเนี่ยมันอาจจะมีเปลี่ยนแปลงขึ้นลงนะครับ ตามค่าเงินของแต่ละวันนะ แต่รับรองว่าถูกแน่นอนครับ ออยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel สวัสดีเราก็มาอยู่เกม 7บาปกันอย่างเช่นเคยนะครับ ก็สำหรับคลิปในวันนี้นะครับ วันนี้เนี่ยผมก็จะมา Update ข้อมูลข่าวสารนะครับ กิจกรรมที่จะ Update เข้าเกมในวันพรุ่งนี้ของเกม 7 บาปให้กับเพื่อนๆนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยต้องบอกว่าข้อมูลเนี่ยอัดแน่นมากๆนะ ก็เดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับ Update วันที่ 8 เดือน 2 นะครับสำหรับวันพรุ่งนี้จะมีการปิดเซิร์ฟตั้งแต่เวลาเที่ยงครึ่งจนถึงบ่าย2โมงครึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็อย่าลืมมา log out ออกเกมก่อนช่วงเวลาเที่ยงครึ่งเพื่อป้องกันข้อมูลของเราด้วยนะสำหรับ preview Update นะครับมีอะไรบ้างนะครับโอ้โหรอบนี้นี่มี Update หลักๆนะครับถึง 6 หัวข้อเลยนะ ก็มาดูหัวข้อแรกกันก่อนเลยครับอัศวินคนใหม่นะครับสำหรับวันพรุ่งนี้นะครับจะมีอัศวินคนใหม่มาถึง 2 ตัวละครนะครับผู้พิทักษ์แห่งปราสาทลอยฟ้า ชาวทองนภาเอลัตเต้นะครับกับนักล่าแห่งดินแดงเหมันยักษ์ Skadi ครับสำหรับตู้ Gacha รอบนี้นะครับก็จะเป็นตู้สะสมแต้ม mileage 600 แต้มนะครับถ้าครบ 600 ก็สามารถเลือกรับตัวละครใหม่ได้เลยนะครับ1ตัวนะก็สำหรับ skill ของทั้ง 2 ตัวนะครับเดี๋ยวไว้ผมพูดช่วงท้ายคลิปเหมือนเดิมนะต่อมานะครับคอนเทนต์ใหม่เปิด Ragnarok บทที่ 3.5 นะครับก็จะมีเพิ่ม quest Ragnarok บทที่ 3.5 นะครับแล้วก็จะมีเปิดหนังสือของกิมนีนะครับต้อนรับบทที่ 3.5 เหมือนกันนะก็สามารถฟังเรื่องราวต่างๆเพิ่มเติมนะครับแล้วก็รับของรางวัลจากคอนเทนต์หนังสือของกิมนีได้เลยนะครับนอกจากนี้นะครับยังมีเพิ่มผลงานที่เกี่ยวข้องกับคอนเทนต์ Ragnarok เพิ่มเติมนะครับก็ตรงนี้เนี่ยมันก็จะเป็น achievement ต่างๆนะที่สำคัญนี่ครับ อันบนเนี่ยไม่เท่าไหร่นะมันจะได้เป็นเงินนะครับแต่อันข้างล่างอันนี้ครับเคลียร์หอคอยต้นไม้แห่งโลกโลกสวรรค์ตรงนี้นะครับผมว่าเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ย <laughs> น่าจะชอบกันนะเพราะว่ารางวัลที่ได้นะครับมันเป็นเพชรนะที่สำคัญเราไม่ต้องทำอะไรมากนะครับก็เล่นไปเหมือนเดิมนี่แหละแต่ว่าพอถึงจำนวนรอบนะครับที่เขากำหนดเนี่ยเราก็สามารถไปรับเพชรเพิ่มเติมได้นะ แล้วก็จะมีเคลียร์ที่ซ่อนตัวของเอ็กทิเนียนะครับก็จะได้เป็นเพชรเพิ่มเติม3กับ5เม็ดด้วยนะและแน่นอนครับรอบนี้เนี่ยหลายๆคนน่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับว่ามันมีสงครามสัตว์อสูรตัวใหม่มาด้วยนะครับที่ซ่อนตัวของเอ็กทีเนียนะก็จะเป็นน้องกวางนะครับข้อมูลข้างล่างตรงนี้เลยนะก็สำหรับรางวัลที่ drop นะครับแน่นอนมันจะเป็น drop ของรางวัลนะครับไว้ทำวัตถุศักดิ์สิทธิ์นะครับของตัวละครตัวใหม่ๆนะน่าจะเป็นพวกเผ่านางฟ้าเผ่า fairy อะไรพวกนี้นะครับซึ่งต่อไปนี้นะครับเราจะสามารถเลือกฟังก์ชันสงครามสัตว์อสูรได้แล้วนะครับว่าเราจะต้องการสู้ตัวไหนนะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยมันมีสัตว์อสูรถึง2ตัวแล้วนะครับแต่ว่าใน1อาทิตย์เนี่ยเราต้องเลือก1ตัวนะครับเพื่อที่จะรับของรางวัลนะจะมีเพิ่มปุ่มเรื่องราวของสัตว์อสูรด้วยนะครับสำหรับคนที่เป็นสายในเรื่องนะครับก็ไปอ่านกันได้นะเพิ่มรางวัลการันตีและรางวัลท้าทายนะครับซึ่งรางวัลท้าทายเนี่ยเราจะได้รับ ในสงครามสัตว์อสูรที่เราเลือกเท่านั้นนะคือสัปดาห์หนึ่งเนี่ยเราสามารถเลือกได้ตัวเดียวเท่านั้นนะครับแต่ว่าเงื่อนไขเนี่ยเขาบอกว่าเพียงแค่เล่นนะครับเราก็ได้รับเลยนะสำหรับตรงนี้เนี่ยถือว่าดีนะเพราะว่ามีเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยที่ตัวไม่ครบนะครับหรือว่าคนที่มาเล่นใหม่ยังสู้ไม่ไหวเนี่ยเพียงแค่เพื่อนๆเข้าร่วมนะครับก็สามารถได้รับของรางวัลนะเก็บสะสมไปเรื่อยๆนะครับจะได้ทำวัตถุศักดิ์สิทธิ์กันได้นะแล้วก็รางวัลเก่าเนี่ยมันจะ reset ทุกสัปดาห์นะครับจะสามารถรับได้สัปดาห์ละ1ครั้ง reset ทุกวันจันทร์ตอนบ่าย2นะครับนอกจากนี้ยังมีเพิ่มรางวัลการันตีที่สามารถรับต้นกำเนิดสายลมนะครับ1ชิ้นได้ฟรีๆนะครับเมื่อเราเคลียร์สงครามสัตว์อสูรเฮลเวกชั้น3นะครับนั่นหมายความว่าถ้าเกิดใครขยันนะครับก็สามารถเก็บวัสดุต้นกำเนิดสายลม1ชิ้นได้เรื่อยๆเลยนะครับอันนี้อยู่ที่ความขยันแล้วนะ ต่อมานะครับเพิ่มคอนเทนต์หอคอยแห่งต้นไม้โลกแบบใหม่นะครับเพิ่มธีม dungeon Ragnarok ความทรงจำแห่งโลกสวรรค์นะครับเราสามารถใช้หินรูนต้นไม้โลกนะครับ1ชิ้นเพื่อเข้าความทรงจำแห่งโลกสวรรค์ได้นะครับก็หินรูนต้นไม้แห่งโลกอันนี้นะครับมันจะเติมให้อัตโนมัตินะก็เดี๋ยวต้องไปดูนะว่ามันกี่ชั่วโมงรีนะ ซึ่งมันจะสามารถเก็บได้สูงสุด max 10 ชิ้นนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็พยายามใช้กันด้วยนะอย่าให้มันเต็ม10นะครับเพราะว่าถ้าเต็ม10เนี่ยมันจะไม่ regen เพิ่มให้นะซึ่งคอนเทนต์นี้นะครับมันจะเปิดเมื่อเราเคลียร์ quest Ragnarok บทที่1ตอนที่22แล้วนะครับด่านใหม่นะครับรางวัลเคลียร์ครั้งแรกเนี่ยมันมีเพชรแถมมาให้นะแต่ว่ารางวัลการันตีเนี่ยมันก็จะเป็นหินพิเศษตรงนี้นะครับที่เอาไปใช้แลกของอีกต่อหนึ่งนะ ก็นี่เลยครับสู่รางวัลแลกเปลี่ยนนะครับความทรงจำของโลกสวรรค์นะครับรายชื่อของที่สามารถแลกได้ก็ตามนี้เลยนะนอกจากนี้นะครับยังมีเพิ่มรางวัลศูนย์แลกเปลี่ยนความทรงจำแห่งโลกมนุษย์นะครับสามารถแลกได้อาทิตย์ละ1ชิ้นนะครับอันนี้นะ ก็สำหรับโลกมนุษย์เนี่ยมันจะเป็นวัตถุ ไว้ทำวัตถุศักดิ์สิทธิ์นะครับ อันนี้นะที่ drop จากบอสกวางนะครับ ตรงนี้ก็ถือว่าดีนะ ถ้าเกิดคนที่สู้ไม่ไหวนะครับ ก็ยังสามารถมาแลกได้นะครับ คอนเทนต์ต่อมานะครับ เพิ่มเซต costume ยักษ์ Skadi นะครับ แน่นอนตัวละครใหม่นะครับ ก็มาพร้อมชุด costume 3 ชุดนะ จะเป็นชุด UR 2 ชุดนะครับ ก็สำหรับคนที่อยากได้เร็วนะครับ อาจจะต้องใช้เงินเติมนะ แต่ว่าถ้าเกิดใครไม่รีบ อยากจะรอซื้อแยกเนี่ย ก็ต้องรอหลังวันที่ 22บ่าย2เป็นต้นไปนะ แล้วก็จะมีชุด SSR นะครับ เป็นชุดใช้เพชรซื้อนะครับ 1 ชุดนะ โอเค นอกจากนี้ครับ รอบนี้เนี่ย มันยังเพิ่ม costume อัศวิน 7 หายนะนะครับ มาขายแยกแบบถาวรด้วยนะ เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมันไม่มีมาขายนะครับ ก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่เล่นทีม 7 หายนะนะ แล้วก็ขาดตัวละครไหนนะครับ ก็สามารถมาจัดกันได้นะครับ ผมบอกเลยของพี่ชินเนี่ยผมไม่ได้ซื้อไว้นะ เดี๋ยวน่าจะได้จัดนะครับ แต่ว่าถ้าไม่รีบจริงๆเนี่ยอาจจะรอตอนที่มันลดราคาเพชรก็อาจจะคุ้มกว่านะตรงนี้ ก็ต้องลองชั่งใจดูครับ ว่าจะจัดเลยหรือว่าจะรอนะ หัวข้อต่อมาเพิ่มเอฟเฟกต์เซต artifact ใหม่นะครับ ก็สำหรับเซตนี้นะครับต้องบอกว่าเป็นเซตที่ใช้สู้กับสงครามสัตว์อสูรเลยนะ เพราะว่าเอฟเฟกต์เซตเนี่ยจะสามารถเพิ่ม damage โจมตีเดี่ยวนะครับอัศวินพวกพ้องสร้างแก่ศัตรูแรงขึ้นอีก 20%เลยนะ ก็สำหรับช่องทางรับการ์ดแต่ละอย่างนะครับก็ไม่ยากเกินไปนะสำหรับใบแรกเนี่ยก็ได้จากบอสนกเลยนะครับใบที่ 2 ก็จะเป็นหอคอยต้นไม้โลกนะครับที่เอาไปใช้แลกเปลี่ยนหัวข้อก่อนหน้านี้นะแล้วก็จะมีเคลียร์หอคอยแห่งการฝึกฝนชั้นที่ 13 นะครับเคลียร์บท3 Ragnarok และสุดท้าย ร้านค้า PVP นะครับและสำหรับสัปดาห์นี้ครับมีวัตถุศักดิ์สิทธิ์เพิ่มเข้ามาอีก 3 ชิ้นเลยนะก็จะเป็นเมเกอร์ด้านะครับสำหรับเมเกอร์ด้าเนี่ยจะเป็นเอฟเฟกที่ไว้ใช้สู้กับบอสนกโดยเฉพาะนะครับอย่างที่บอกจะสามารถถอน debuff ที่ติดอยู่บนพวกพ้อง 1 อัน และมอบเอฟเฟกเพิ่ม stat ทั้งหมด 8% เป็นเวลา 5 turn นะครับให้กับพวกพ้องได้นะจำนวน 1 อันสามารถเก็บได้สูงสุด 5 ครั้งนะครับซึ่งเอฟเฟกนี้เนี่ยมันไม่ซ้ำกับเอฟเฟกเอกลักษณ์หรือว่า passive ด้วยนะทำให้วัตถุศักดิ์สิทธิ์ของเมกาด้าเนี่ยมันค่อนข้างโกงมากๆนะสำหรับคนที่ยังไม่ผ่านบอสนกนะครับผมคิดว่าน่าจะเป็นตัวเลือกที่ดีนะครับตัวเลือกแรกๆเลยสำหรับเพื่อนๆคนที่อยากจะผ่านบอสนกนะแล้วก็มีน้องเมกาด้าอยู่นะครับต่อมาตัวที่2นะครับจะเป็น Elizabeth นางฟ้านะครับจะสามารถเพิ่มความสามารถของโล่ป้องกันพรจากนางฟ้าได้อีก 15% นะครับสำหรับโล่ Elizabeth นางฟ้าเนี่ยอีก 15% นี่ถือว่าเยอะมากๆนะเพราะว่าโล่มันกันเอฟเฟกต์พิเศษทุกอย่างเลยนะครับและสุดท้ายน้องไซมอนนะครับเมื่อตนเองโจมตีศัตรูและเกิด critical นะครับจะสามารถลดอัตรา critical และ damage critical ของศัตรูดังกล่าวได้ 100% เป็นระยะเวลา 2 turn นะครับเอาจริงเอฟเฟกต์ของพวกตัวละครระดับ RSR เนี่ยผมบอกเลยว่ามันน่าสนใจมากเลยนะแต่ว่าข้อเสียอย่างเดียวของมันเนี่ยคือ stat ของตัวละคร RSR เนี่ยมันต่ำเกินไปนะครับมันเลยหยิบมาใช้ค่อนข้างยากนะถ้าได้เปิดก่อนเนี่ยผมบอกเลยมันโคตรโคตรดีครับแต่ว่าด้วย stat ที่ค่อนข้างน้อยนะครับทำให้ถ้าเกิดเราใช้ไซมอนในทีมเนี่ยยังไงผมว่าน่าจะได้เปิดทีหลังนะแล้วก็น้องเนี่ยมีโอกาสบินค่อนข้างสูงนะครับ ต่อมาครับเปิด Hawk Pass และร้านค้าแต้มสะสมรอบใหม่นะครับก็สำหรับรอบนี้นะครับจะมีสินค้า limited เพิ่มเติมนะจะเป็นเซต g o t e r Face นะครับใครที่ยังไม่ครบนะครับก็สามารถมาแลกแล้วก็ไปอัปเกรดใช้กันได้นะส่วนผมเนี่ยอัปเกรดตันไปแล้วนะครับยังไงก็น่าจะไม่ได้อัปเกรดเพิ่มแล้วมั้งเซตนี้ส่วนตัวอื่นนะครับมีอะไรบ้างก็ตามนี้เลยนะมีชุดเอเลเต้นะครับเมเกอร์ด้านะครับสินค้า season ทั่วไปเนี่ยก็จะมีเป็น ของ merlin นะครับทั้งแล็กนาล็อกแล้วก็ merlin ธรรมดาเลยนะนอกจากนี้ยังมี eastin นะครับกับลิเลียด้วยนะแต่อีโมจิน้องเอเลนเนี่ยรู้สึกว่ามันเป็นอันใหม่หรือเปล่าอันนี้ผมไม่เคยเห็นเหมือนกันนะยังไม่มีแน่นอนสำหรับผมนะไม่รู้ว่ามันมีแจกก่อนหน้านี้หรือเปล่านะครับแต่ผมเนี่ยน่าจะได้แลกแน่นอนนะแต่สำหรับออนโลเนี่ยผมจำได้ผมมีอยู่นะ <laughs> ใช้บ่อยอยู่ครับช่วงหนึ่งใน PVP ส่วนรางวัล Hawk Pass นะครับก็จริงๆหลักๆมันก็เหมือนเดิมนะระยะเวลาเนี่ยเริ่มตั้งแต่ วันที่ 8 เดือน 2 นะครับไปจนถึง 8 เดือน 3 นะอยู่ 1 เดือนนะครับ Hawk Pass รอบนี้สำหรับแพ็กเกจใหม่รอบนี้นะครับก็จะเป็นโบนัสร้านค้าเพชรนะครับที่มีเพชรแถมกับตั๋วสกาเปิดตู้ใหม่ Skadi กับน้องเอลเต้นะครับ แล้วก็จะมีเป็นแพ็กเกจลดราคาครั้งใหญ่อุปกรณ์ฉลองแร็กนาร็อกนะครับอันนี้มีทั้ง 300 ด้วยนะแพ็กเกจสร้อยคอแห่งวิวัฒน์นะครับมีสร้อยคอ 15 ชิ้นแล้วก็มีเพชรแถมให้ 30 เม็ดนะครับและสุดท้ายจะมีการ reset จำนวนครั้งรายเดือนนะครับซึ่งแพ็กเกจลดราคาครั้งใหญ่ของ Hellwest ผมไม่แน่ใจนะรู้สึกว่าเขาจะลดราคาหรือเปล่า อาจจะลดราคานะเพราะว่าตอนแรกเนี่ยมันแพงมากเลยนะมันราคาเท่ากับเพชรแพ็คใหญ่แพ็คนึงเลยมั้งไม่รู้ว่านี้มันจะปรับเป็นเหลือเท่าไหร่นะครับอาจจะต้องรอดูพรุ่งนี้อีกทีนะก็แพ็คนี้เนี่ยมันจะ reset ทุกวันที่1นะครับเวลาบ่าย2นะต่อมาการแก้ไขระบบครับจะมีการเพิ่มฟังก์ชันค้นหาชื่ออัศวินนะครับ <laughs> ก็ปัจจุบันต้องบอกว่าตัว7บาปเนี่ยคือมันเป็นเกมที่ Update ตัวละครเข้ามาเยอะมากๆนะครับผมเชื่อว่าถ้าเกิดใครที่มีตัวละครเยอะๆเนี่ยบางทีหากันไม่ค่อยเจอนะตอนนี้เนี่ยก็จะหาง่ายขึ้นนะครับเพราะว่ามันจะมีให้เรา search ได้แล้วนะนอกจากนี้นะครับก็จะมีการปรับปรุงร้านค้าเหรียญด้วยซึ่งเหรียญ Festival นะครับมันจะสามารถทำอะไรได้มากขึ้นนะแต่คอนเทนต์นี้เนี่ยผมก็เชื่อว่ามันค่อนข้างสำหรับวานิดนึงนะเพราะว่าถ้าคนทั่วไปเนี่ยผมว่าเหรียญ Festival เนี่ยยังไงก็ไม่น่าล้นเท่าไหร่นะรวมถึงผมด้วยนะครับนอกจากนี้ก็จะมีการปรับปรุง UI เมื่อทำการจัดทีมโจมตีในศึกชิงชัยกลุ่มอัศวินนะครับและแน่นอนก็จะมีปลดสลัก UR นะครับของน้อง Skadi นะแก้บั๊กยิบย่อยนะครับ อันนี้ผมก็ข้ามไปแล้วกันนะสำหรับกิจกรรมใหม่รอบนี้ครับอันนี้แหละที่ทุกคนรอคอยนะครับ1กิจกรรมรูเล็ตแร็กนาร็อกนะครับก็กิจกรรมนี้นะครับมันจะเป็นกิจกรรมที่ถ้าเราเคลียร์ครบเนี่ยเพื่อนๆสามารถรับของรางวัลนะครับเอาไปทำวัตถุศักดิ์สิทธิ์ตัวละครได้1ตัวเลยนะก็สำหรับรูเล็ตนะครับมันจะมีทั้งหมด8รอบใช่ไหมถ้าเราเคลียร์ครบ8รอบนะครับจะได้กล่องทองทั้ง4กล่องนะอันนี้เนี่ย fix เลยนะครับของ8ชิ้นนี้นะแล้วก็กล่องทอง1 2 3 4เนี่ยมันก็จะมีของรางวัลตามนี้นะครับผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะมาพยายามเคลียร์ quest รูเล็ตให้เสร็จก่อนอันแรกนะเพราะจะได้ของไปทำวัตถุศักดิ์สิทธิ์กันนะครับ ส่วนรางวัลทั่วไปนะครับมีอะไรบ้างนะครับ ก็ตามนี้เลยนะ ของรางวัลด้านซ้ายเนี่ยจะเป็นรางวัลในรอบที่ 1357 นะครับ แล้วก็ของรางวัลด้านขวาจะเป็นของรางวัลในรอบเลขคู่นะครับ 2468 นะ ก็สำหรับคอนเทนต์นี้นะครับ มันจะใช้เหรียญฉลอง Ragnarok 3 นะครับ เพื่อหมุนรูเล็ตแล้วก็รับรางวัลนะ ก็สำหรับเหรียญนะครับ ช่องทางการรับเนี่ยได้รับจาก stage หลัก stage ฟรีหอคอยโซกาเลสสงครามบอสศึกทำลายล้างถ้ำฝึกตนสงครามบอสกลุ่มอัศวินนะครับ เรียกได้ว่าเกือบทุกคอนเทนต์นะ ได้สูงสุดวันละ 30 ชิ้นนะครับ แต่สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ต้องการรีบเคลียร์ให้ครบนะครับ สามารถใช้เหรียญทองไปแลกในร้านค้าเหรียญได้นะ ก็จะแลกได้วันละ 1 ครั้งนะครับ ได้เพิ่มอีก 5 ชิ้นนะ ส่วนกิจกรรมต่อสู้นะครับ สัปดาห์นี้เนี่ยมีเพียงแค่อย่างเดียวนะครับ รางวัลเคลียร์ครั้งแรกเนี่ยก็จะเป็นหีบสมบัตินะ แล้วก็อีเวนท์ที่3นะครับกลับมาอีกครั้งครับกับกิจกรรมบริจาคหมู่บ้านนะครับ ก็ถ้าบริจาคครบ 6 ล้านทองนะครับ จะสามารถได้รับสร้อยอย่างละ 6 แบบนะ ก็อย่าลืมไปแลกกันด้วยนะครับ แล้วก็น่าจะสุดท้ายจริงๆแล้วแพ็กเกจและกิจกรรมที่สิ้นสุดลงนะครับ กิจกรรมปีใหม่นะครับทั้งครึ่งแรกครึ่งหลังทุกอย่างเนี่ยก็จะถูกเอาออกนะ รวมไปถึงแพ็กเกจต่างๆด้วยนะครับ ใครที่เล็งแพ็คอะไรอยู่ยังไม่ได้จัดนะครับ อย่าลืมไปจัดกันให้เรียบร้อยด้วยเพราะว่าพรุ่งนี้เนี่ยมันจะถูกเอาออกแล้วนะ แล้วก็รวมไปถึงสินค้า Limited Hawk Pass นะครับ costume เชฟประจำเดือนของผู้ทรงอำนาจ eastin เนี่ยอย่าลืมไปแลกกันด้วยนะ อันนี้สำคัญที่สุดแล้วครับ โอเคก็ทั้งหมดนี้นะครับ จะเป็นสิ่งที่จะ Update เข้าเกมในวันพรุ่งนี้นะ แต่คลิปเรายังไม่จบนะ เดี๋ยวผมพาเพื่อนๆไปดูข้อมูลตัวละครใหม่ทั้ง 2 ตัวกันต่อเลยครับ ก็สำหรับตู้ Gacha ใหม่นะครับที่จะมาเนี่ยมีตัวอะไรอยู่ในนี้บ้างนะครับ ก็ตามนี้เลยนะ ส่วนมากตัวละครเนี่ยจะเป็นตัวละครจาก Ragnarok นะครับ ตัวละครเหล่านี้นะครับโอกาสจะอยู่ที่ 0.2%นะ ส่วนตัวละคร Pick Up นะครับ Skadi กับเอลเต้เนี่ยจะอยู่ที่ 0.5% นะครับสำหรับคะแนนนะครับของตัวละครใหม่ทั้ง 2 ตัวนะได้เท่าไหร่บ้างนะครับ Skadi เนี่ยได้อยู่ tier S บวกนะครับแล้วก็เอลเต้อยู่ A บวกครับก็เดี๋ยวเรามาเริ่มดูจากน้อง Skadi กันก่อนเลยนะคะแนนรวมเนี่ยได้ 9 เต็ม 10 นะครับคะแนนรวม S บวกความยากระดับสูงนะครับได้ A PVP ทั้ง 2 โหมดได้ S บวกทั้งคู่นะครับสำหรับ Skadi นะครับถือว่าเป็นตัวละครที่ไม่ใช่ตู้ปกตินะ มันจะอยู่ในตู้ Ragnarok นะครับเซตอุปกรณ์แนะนำของ Skadi นะครับจะมีเป็น 2 เซตนะ เซตแรกนะครับก็จะเป็นเซตเลือดป้องกันนะครับ ส่วนเซตที่ 2 จะเป็นเซตโจมตีป้องกันนะ ก็ถ้าเกิดใครเน้น PVP เนี่ยผมว่าน่าจะต้องเป็นเลือดป้องกันมั้ง เพราะถือว่าเป็นเซตหลักของ PVP โหมดใส่ของเลยนะครับ ต่อมาตัวที่2นะครับน้องเอเลเต้นะครับสำหรับเอเลเต้เนี่ยได้ 8 เต็ม 10 นะครับ คะแนนรวมอยู่ที่ A บวกโหมดความยากระดับสูงนะครับได้ S นะ ส่วนคอนเทนต์อื่นเนี่ยไม่เหมาะนะครับ เพราะว่าเอเลเต้เนี่ยมันเป็นตัว PVE เพื่อนๆ วิธีได้นะครับเอเลเต้ก็ถือว่าเป็นตัวละครอยู่ในตู้ Ragnarok เหมือนกันนะ เซตอุปกรณ์แนะนำนะครับเหมือนกันเลยเลือดป้องกันนะครับกับโจมตีป้องกันนะ ก็ถ้าเกิดใครที่มีน้องเอเลเต้ตัวเก่านะครับได้ทำของไว้ให้อยู่แล้วเนี่ยน่าจะสามารถเอามาใช้ด้วยกันได้เลยนะครับ ต่อมานะครับเรามาดูความสามารถกันบ้างนะครับว่าแต่ละตัวทำอะไรได้บ้างนะครับ เริ่มจาก Giant Skadi ก่อนเลยครับสำหรับ Skadi นะครับท่าแรก Hunting Beast นะครับท่านี้เนี่ยจะเป็นท่าที่ ต้องบอกว่าเป็นตัวละครแรกมั้งที่มีความสามารถในการ debuff ตัวเองนะครับ Skadi เนี่ยจะสามารถลดพลังชีวิตสูงสุดของตัวเองได้นะครับ 2% 1 ครั้งแล้วก็จะอยู่นาน 3 turn นะ และจะสามารถสร้าง damage นะครับเท่ากับ 250% ของพลังโจมตีให้กับศัตรู 1 เป้าหมายได้นะครับ ก็สำหรับท่านี้นะครับถือว่าเป็นท่าโจมตีเดี่ยวที่ค่อนข้างแรงนะ แต่ว่าต้องแลกมากับการลดเลือดตัวเองนะครับ ส่วนที่แรงสูงขึ้นเนี่ยมันก็จะเพิ่มจำนวน debuff นะครับจาก 1 ครั้งเป็น 2 ครั้งแล้วก็ 3 ครั้งนะ ต่อมาท่าที่ 2 นะครับ Icicle Dagger นะครับท่านี้เนี่ยจะสามารถถอน buff นะครับของศัตรู 1 เป้าหมายได้ ส่วนที่ขั้น 3 เนี่ยจะสามารถถอน buff แล้วก็ stance หรือว่าตั้งท่าได้นะครับ ก็ท่านี้เนี่ยจะเหมือนกับ galan เลยนะครับ galan แดงนะ ถึงแม้ว่าทั้ง2ท่ามันจะเป็นโจมตีเดี่ยวใช่ไหมแต่ว่าไม้ตายของน้องเนี่ยยังเป็นโจมตีหมู่นะครับ ก็สามารถโจมตีหมู่ได้แล้วก็จะสามารถฟื้นฟูพลังชีวิตให้กับสมาชิกทุกคนได้ 30% จาก damage ที่ทำได้นะครับ แต่ตรงนี้เนี่ยผมว่าหวัง เก็บ kill น่าจะยากนะครับ เพราะว่า damage ต้นเนี่ยมันค่อนข้างต่ำนะ แต่สำหรับ Skadi นะครับ skill เนี่ยดูธรรมดามากใช่ไหมเพื่อนๆ แต่ที่มันเด็ดเนี่ยจริงๆมันอยู่ที่ passive หรือว่าเอกลักษณ์ครับ เพราะว่าทุกๆ debuff นะครับที่ติดอยู่บนตัว Skadi จะสามารถลดพลังโจมตีและพลังป้องกันของศัตรูทุกตัวลง 8% นะ และยังสามารถเพิ่ม damage ของสมาชิกฝ่ายเรานะครับอีก 15% ด้วยนะ นั่นหมายความว่ายิ่งเรามี debuff ติดตัว Skadi เยอะเท่าไหร่นะครับศัตรูเนี่ยก็จะยิ่งอ่อนแอลงเท่านั้นนะ เป็นตัวละครตัวแรกนะครับ ที่ผมคิดว่ามันเอามาเคาน์เตอร์เคียวอย่างจริงจังนะ หรือต่อให้ไม่เจอเคียวนะครับ เราก็ยังสามารถไล่ debuff ใส่ตัวเองได้นะครับ จากท่าแรกนะ หรือว่าจะเอาไป combo กับตัวละครที่สามารถเรียก debuff ได้นะครับ อย่างเช่นเอทรอซาเมลัสคิวล่าพวกนี้ก็ได้นะ แต่ถ้าเราเอาไปเจอคิวเนี่ยผมว่าน่าจะได้เปรียบแบบสุดๆนะครับสำหรับตัวละครตัวนี้นะ เพราะว่าถ้าเกิดไม่เจอเคียวเนี่ยแล้วทีมฝ่ายตรงข้ามไม่ได้เล่นทีม debuff นะครับ ผมว่ามันจะเป็นตัวละครที่ไม่ค่อยโดดเด่นเท่าไหร่นะ เพราะว่ากว่าที่เราจะ set up ได้เนี่ยมันอาจจะต้องใช้เวลาค่อนข้างเยอะนะครับ และอีกหนึ่งตัวนะครับน้องเอลเต้นะครับทำอะไรได้บ้างนะครับท่าแรก Holy Strike นะครับจะสามารถโจมตีศัตรู 1 เป้าหมายนะครับพร้อมกับลดเกจท่าไม้ตายลงได้นะ ก็สำหรับท่านี้นะครับผมไม่แน่ใจว่าเขาใส่มาผิดหรือเปล่าอ่ะเพราะว่าที่ขั้นสุดท้ายนะครับขั้น 3 เนี่ยมันก็ลดเกจได้แค่เกจเดียวเท่านั้นนะสำหรับน้องเอลเต้นะปกติถ้าลดเกจเนี่ยขั้น 3 มันต้องลดได้ 3 เกจหรือเปล่า เดี๋ยวต้องลองไปเช็คในเกมอีกทีนึงนะ ต่อมาท่าที่ 2 นะครับ Blaze of Victory นะครับท่านี้เนี่ยจะเป็นท่า buff นะครับเหมือนกับของ Elizabeth Hawk นะธาตุน้ำนะครับธาตุสีฟ้านะ Solidify นะครับหรือว่า buff ที่สามารถเพิ่มค่า Resistance นะครับอัตราทนทานให้กับสมาชิก 1 เป้าหมายได้นะครับ แต่ถ้าตัวละครนั้นน่ะมันมี debuff อยู่บนตัวนะครับ มันก็จะถูกเอาออกนะ แล้วก็ add Effect buff อันนี้เนี่ยแถมให้ไปอีก 1 อันแทนนะ ที่ขั้น 2 กับขั้น 3 เนี่ยมันจะเปลี่ยนนะครับให้กับสมาชิกทีมเราทุกตัวนะครับ และขั้นสุดท้ายเนี่ยมี debuff เท่าไหร่นะครับเอาออกทั้งหมดนะ แล้วก็แจก buff เพิ่มไปตามจำนวน debuff ที่เอาออกด้วยครับ ส่วนท่าไม้ตายนะครับก็จะเป็นท่าไม้ตายอันเก่านะครับเหมือนเอเลเต้ตัวเก่าเลย จะสามารถถอด debuff ทุกอย่างนะครับให้กับสมาชิกไฟเราได้ และจะได้รับ buff นะครับป้องกัน debuff กับเพิ่มค่าพลังที่เกี่ยวข้องกับป้องกันนะครับ 100% เป็นระยะเวลานาน 4 turn นะครับ ส่วน passive นะครับเอาจริงตัวละครสมัยใหม่นะครับมันต้องเขาเรียกว่าอะไรเก่งไม่เก่งนี่มันดูที่ passive เลยนะเอเลเต้ตัวนี้นะครับมันเป็นตัวละครที่ทำมาเพื่อสู้กับบอส guild โดยเฉพาะนะเพราะเอกลักษณ์ของเธอเนี่ยใช้ได้เฉพาะบอส guild นะครับถ้าเรามีสมาชิกในทีมนะครับที่มี 3 ธาตุขึ้นไปนะมันนับแค่ธาตุพละกำลังพลังชีวิตแล้วก็ speed นะไม่นับธาตุความมืดนะครับคือพูดง่ายๆสีแดงสีฟ้าแล้วก็สีเขียวนะครับจะสามารถเพิ่มค่าพลังที่เกี่ยวข้องกับป้องกันได้ 8% และจะลด damage ที่ได้รับลง 5% นะครับทุกครั้งที่เริ่ม turn เรานะก็สำหรับตรงนี้เนี่ยสามารถ stack ได้สูงสุด 5 ครั้งนะครับเท่ากับว่าถ้าเรามีน้องในทีมนะครับผ่านไป 5 turn เราจะได้รับค่าพลังที่เกี่ยวข้องกับป้องกัน 40% แล้วก็ลด damage ที่ได้รับลงอีก 25% ครับก็สำหรับใครที่จริงจังเรื่อง guild นะครับผมว่าน้องเอลเต้เนี่ยน่าจะเป็นหนึ่งในตัวละครที่ยังไงต้องเปิดหาทิ้งไว้ใน ID สักตัวหนึ่งนะโอเคครับก็ทั้งหมดนี้นะครับจะเป็น ข่าวสาร Update ในวันนี้นะครับต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยข่าวสารนี่มันเยอะจริงๆนะคือเหมือนอัดอั้นมาจากสัปดาห์ที่แล้วนะครับที่ข่าวสารเนี่ยทีมงานเขาเหมือนลืมนะ <laughs> แล้วก็มา Update ช้าด้วยนะมา Update อีกทีกลางสัปดาห์นะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมเอาไว้เท่านี้ก็สำหรับใครที่ชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์ Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
ただ雲を眺めて過ごすのもいいよね。誰しも何かしら使命を抱えてる。ただそれだけのこと。悩むのはもうやめた。さざ波の。